ทีนี้ถ้าเราอยากจะ จัดการเรียนการสอนล่ะเราจะเตรียมเนื้อหาเพื่อที่จะเอาให้นักศึกษาดูนะคะ เราจะเอาเนื้อหาเข้าไปในรายวิชาได้ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยคือต้องเปิดโหมดการทำงานนะคะ เปิดโหมดการทำงานจากปุ่มเขียว จำไว้นะคะ ต้องเปิดโหมดการทำงานจากปุ่มเขียว Turn Editing on ให้เป็นสีแดงโดยการคลิก1ที คลิกเลยนะคะ คลิกเลยนะคะ อันนี้จากเดิมนะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ จากเดิมนะคะ อาจารย์จะเห็นเวลา สมมุติถ้าอาจารย์ใช้งานรายวิชาชั่วคราวอยู่นะคะ ปุ่มเดิมข้างหลังจากตอนที่เป็นปุ่มเขียวก็จะเห็นแค่เป็นแท็บ section สีชมพู แล้วก็มีสี่เหลี่ยมข้างหลังอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่พออาจารย์ เปิดโหมดปุ่มเขียวกลายเป็นปุ่มแดงปุ๊บนะคะ อาจารย์สังเกตดู section สีชมพูใหม่นะคะ อาจารย์จะเห็นเครื่องมือนะคะ เห็นเครื่องมือยุบยิบเต็มไปหมดเลย เกิดขึ้นภายใน section สีชมพูของอาจารย์ถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า edit นะคะ edit หลังตัวแถบสีชมพู อันนี้คืออะไรนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า นะคะ แล้วก็จะมีคำว่า add an activity or resource นะคะ นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าLMS นะคะ ตัว LMS จะสามารถแสดงเมนูได้ 2 ภาษา คือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ท่านใดถนัดใช้เมนูแบบไหนนะคะ ด้านบนข้างๆชื่อของท่านนะคะ ท่านจะสามารถสลับเมนูได้นะคะ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็สามารถสลับได้อ่ะเดี๋ยวขอสลับเป็นภาษาไทยนะคะ โอเค พอเปลี่ยนเมนูภาษาไทยปุ๊บพวกคำสั่งนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยตามถูกต้องไหมคะอ่ะ ตัวหลัง section สีชมพูก็จะมีคำว่าแก้ไขนะคะ ตัวที่บล็อกนะคะบล็อกตรงเนี้ย ที่เป็นบล็อก section สีชมพูนะคะที่ของท่านก็จะเป็นชื่อของท่านนี้เนี่ย อันนี้นี่คือจริงๆเขาเรียกว่าเป็น topic นะคะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ มันก็คือหัวข้อที่ท่านจะใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เช่น ถ้าท่านต้องการเปลี่ยนจากชื่อตัวเองนะคะ เป็นชื่อ topic หรือชื่อวิชาที่ท่านจะสอน ท่านสามารถทำได้โดยการคลิกที่รูปดินสอเห็นไหมคะ จะมีรูปดินสออยู่ข้างหลังชื่อของท่าน นะคะจะมีรูปดินสอสีเทาๆจางๆนะคะอยู่ที่หลังชื่อของท่าน พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะมันจะเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้ท่านพิมพ์ชื่อ topic ใหม่ได้ นะคะมันจะสามารถพิมพ์ชื่อ topic ใหม่ได้ท่านก็คลิกแล้วก็พิมพ์นะคะ โอเค อันนี้ท่านสามารถพิมพ์ได้นะคะชื่อหัวข้อนะคะพอพิมพ์เสร็จแล้วท่านกด พิมพ์เสร็จแล้วนะคะท่านกด enter นะคะเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งนะคะว่าท่านจะเปลี่ยนนะคะ อันนี้เวลาที่ท่านจัดการอะไรนะคะมันจะมี hint นะคะหรือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆนะคะบอกว่าถ้าไม่อยากแก้ไขก็กด escape กด esc นะคะหรือว่าถ้าเสร็จแล้วให้กด enter นะคะมันจะมีพวกคำสั่งที่เป็น เทคนิคเล็กๆบอกให้อยู่นะคะเวลาเราจัดการที่เครื่องมืออะไรก็ตามแต่นะคะ โอเค เปลี่ยนแล้วนะคะ อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยน section นะคะ เวลาที่ แน่นอนเวลาที่อาจารย์ใช้งานตัว LMS นะคะมันจะต้อง มีขั้นตอนในช่วงของการจัดเตรียมเนื้อหาการใช้งานรายวิชานะคะซึ่งบางครั้งแล้วนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากพวกนี้เป็นการทำออนไลน์สมมุติว่าในรายวิชานี้ของอาจารย์ที่อาจารย์กำลังใช้งานอยู่เนี่ยมีนักศึกษาเข้าใช้งานอยู่สมมตินะอาจารย์แก้ไขอะไรไปปุ๊บเด็กเห็นทันที นะคะเด็กเห็นทันทีทีนี้ถ้าเผื่อเกิดมันต้องมีกรณีสักอย่างแหละที่แบบว่าเอ้ยเราเตรียมเนื้อหาอยู่นะ section นี้เราจะยังไม่ให้นักศึกษาเห็นจะทำยังไงดีนะคะถ้าอาจารย์ต้องการซ่อนทั้ง section นะคะคือซ่อนทั้งหัวข้อนี้เราจะแค่เตรียมไว้ก่อนนะคะแต่เราจะยังไม่เปิดให้นักศึกษาใช้งานเราต้องการปิดเนื้อหาทั้ง section นั่นเลยคือทั้งบล็อกสีชมพูเนี่ยจะไม่ให้เด็กเห็นเลยวิธีการก็คือคลิกที่คำว่าแก้ไขนะคะตรงแถบสีชมพูคลิกที่แก้ไขตรงนี้นะคะ คลิกที่แก้ไข แก้ไข เสร็จแล้วจะมีรูปลูกตาอยู่ค่ะจะมีรูปลูกตาเขียนว่า hide topic เห็นไหมคะ จะมีคำว่า hide topic อยู่ คลิก พออาจารย์คลิกปุ๊บนะคะ มันจะมีสัญลักษณ์บอกว่าซ่อนไม่ให้นักเรียนเห็น นะคะซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่านักศึกษาก็จะไม่เห็น section นี้จริงๆ แต่อาจารย์สามารถที่จะเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลทุกอย่างได้ภายใน section นี้พูดง่ายคือเตรียมไว้ นะคะเตรียมไว้ได้เลยโดยที่เด็กจะไม่เห็นแน่นอน นะคะ แต่ถ้าเรานะคะต้องการเปิดให้เด็กเห็น section นี้ นะคะก็มาที่เดิมค่ะคลิกที่แก้ไขแล้วก็เลือก รูปลูกตาเหมือนเดิมนะคะจาก Hide เมื่อกี้จะเป็น Show Topic นะคะ ก็คลิกเลือกเป็น Show Topic โอเค คำว่าซ่อนไม่ให้นักเรียนเห็นก็จะหายไป เห็นนะคะ ทีนี้ หลายๆท่านคงจะสงสัยอันนี้เพิ่มหัวข้อเองละทีนี้อาจารย์มั่นใจว่าอาจารย์ทุกท่านน่าจะมีพวกสื่อพวก material ที่จะใช้ในการเรียนการสอนพร้อมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรูปของไฟล์ Word PowerPoint หรือว่าอะไรก็ตามแต่ นะคะถ้าอาจารย์อยากจะเอาเนื้อหา ลงไปนะคะใน topic นี้นะคะอาจารย์จะทำยังไงนะคะอาจารย์จะทำยังไง วิธีการนะคะวิธีการก็คือ ไปที่คำว่าเพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูล ใต้บล็อกหรือว่า section สีชมพูของอาจารย์นะคะจะมีคำว่าเพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูลเห็นไหมคะ อาจารย์คลิกได้เลยนะคะ พออาจารย์คลิกเพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูลนะคะปุ่มนี้จะก็คือมีความหมายตามตัวก็คือใช้สำหรับเพื่อทำกิจกรรมถ้าอาจารย์ต้องการเพิ่มข้อสอบเพิ่ม quiz เพิ่มนั่นเพิ่มนี่หรือเพิ่มไฟล์ข้อมูลอาจารย์ก็ใช้ปุ่มนี้แหละนะคะแต่เวลาเพิ่มมาแล้วนะคะแต่เวลาอาจารย์คลิกแล้วนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์จะเลือกต่อไปนี้นะคะก็คือ ตัวการเพิ่มพวกไฟล์เนื้อหาสมมุติมี Word หรือ PowerPoint หรืออะไรก็ตามแต่อย่าเอาขึ้นนะคะอาจารย์สามารถเลือกได้ดังนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ แถบด้านล่างเวลาอาจารย์คลิกแล้วจะมีคำว่าเนื้อหา นะคะนี่คือเนื้อหาที่อาจารย์จะสามารถเอาเข้าไปได้ในตัว LMS นะคะ มีอะไรบ้างนะคะจริงๆมันทำได้เป็นแหล่งข้อมูลนี่คือไฟล์นะคะหรือว่าทำเป็นในรูปแบบของหนังสือเป็นโฟลเดอร์นะคะถ้าเผื่ออาจารย์มีหลายๆไฟล์นะคะเป็น label เป็นเพจหรือว่าถ้าอาจารย์มี ตัว เว็บไซต์ที่อาจารย์เป็น reference อ้างอิงแล้วอยากเอามาแปะในตัว LMS ก็สามารถทำได้นะคะทีนี้วันนี้ที่จะแนะนำที่จะพาทำ นะคะจะไม่ได้แนะนำหมดนี้หรอกเพราะว่ามันจะเยอะมากแต่ว่าหลักการการใช้งานจะเหมือนกันนะคะวันนี้ที่จะพาทำก็คือเดี๋ยวอันแรกก่อน label ค่ะ label นะคะให้อาจารย์ติ๊กที่นี่นะคะ label นะคะคลิก เห็นนะคะ คลิกที่ label นะคะ คลิกที่ label นะคะเสร็จแล้วกดปุ่มเพิ่ม นะคะกดปุ่มเพิ่ม ให้อาจารย์สังเกตนิดนึงนะคะเวลาอาจารย์ทำงานกับ เมนูอะไรก็ตามแต่เวลาอาจารย์คลิกเข้ามาแล้วเนี่ยตรงกลางตรงนี้นะคะหน้าจอมันจะเปลี่ยนไปนะคะอย่างตอนแรกเมื่อกี้อาจารย์อยู่ใน หน้าจอหลักของตัวรายวิชาถูกต้องไหมคะซึ่งจะเป็น section ที่เป็น topic สีชมพู ของแต่ละท่านนะคะแต่พออาจารย์คลิกเลือกนะคะเพื่อที่จะเพิ่มเนื้อหาเพิ่ม label ลงไปแล้วนี้เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าตรงหน้าจอตรงกลางของอาจารย์มันก็เปลี่ยนไปนะคะจะมีลักษณะในการทำงานที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละคำสั่งที่เราเรียกใช้งานนะคะอย่างตอนนี้เราเรียกใช้คำสั่ง label เพื่อเพิ่มเนื้อหาเข้าไปในระบบนะคะก็หน้าจอคำสั่งก็จะเปลี่ยนไป นะคะทีนี้สิ่งที่จะให้อาจารย์ดูจะมีอะไรบ้างนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะอาจารย์จำไว้อย่างหนึ่งนะคะคือ ในเมนูคำสั่ง label อันนี้บอกว่าให้พิมพ์ label text ก็คือพิมพ์ข้อความที่จะให้แสดงนะคะที่จะให้แสดงแต่ทีนี้เนี่ยที่จะอธิบายตรงนี้เรียกว่าเป็น editor นะคะ editor ซึ่งอาจารย์จะเจอเวลาอาจารย์คลิกคำสั่ง ที่แตกต่างกันไม่ใช่ label อาจารย์ก็อาจจะเจอ editor แบบนี้ ซึ่งจะบอกว่าการทำงานของ editor ทุกอันเหมือนกันคือเหมือนกันยังไงเขาจะมีแถบปุ่มคำสั่งพวกนี้ที่เหมือนกัน นะคะที่เหมือนกันแปลว่าไม่ว่าเราจะเลือกใช้อะไรนะคะ คำสั่งอะไรถ้าเจอ editor แบบนี้แสดงว่าเราสามารถทำอะไรได้อย่างแรกค่ะเห็นรูปลูกโซ่ แทรกลิงก์ได้ นะคะเห็นรูปภูเขา แทรกรูปภาพได้นะคะเห็นรูปแผ่นฟิล์มแปลว่าแทรกวิดีโอได้นะคะอันนี้คือลักษณะสำคัญของ Editor นอกจากนี้ก็จะเหมือนกับลักษณะของการใช้งาน Word คือพิมพ์ตัวหนาได้ตัวเอียงได้ใส่เป็นพวก order list อะไรพวกนี้ได้ นะคะ ทีนี้มาถึง ตัวของเรา label text จะพิมพ์อะไรลงไปในช่องนี้ สมมุติอาจารย์ตั้งชื่อไฟล์เอกสารเป็น 1 2 3 4 5 นะคะแล้วอาจารย์จะอัพไฟล์นั้นขึ้นไปให้เด็กดู นะคะซึ่งแน่นอนนักศึกษาจะไม่เข้าใจหรอกว่าไฟล์ 1 2 3 4 5 คืออะไรถูกต้องไหมคะในการทำ label เราสามารถตั้งชื่อ ข้อความนะคะตั้งชื่อข้อความที่เราต้องการให้นักศึกษาเห็นได้เช่นจากไฟล์ 1 2 3 4 มันคือไฟล์เอกสาร เอกสารประกอบการอบรม UV อะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถให้เด็กเห็นข้อความนี้แทนได้ นะคะ อันนี้คือข้อความที่เด็กจะเห็นนะคะซึ่งข้อความนี้เวลาความต้องการคือเวลาเด็ก คลิกนะคะเขาจะปรากฏไฟล์ที่เราแนบลงไปในข้อความนี้วิธีการทำยังไงก็ไฮไลท์ข้อความนะคะไฮไลท์ข้อความนะคะเสร็จแล้วก็คลิกที่รูปลูกโซ่ นะคะอยากให้ข้อความนี้ลิงก์ไปที่ไฟล์ไหน นะคะลิงก์ไปที่ไฟล์ไหนคลิกที่รูปลูกโซ่นะคะ เสร็จแล้วมันจะมีหน้าต่าง pop up นะคะต่อไปนี้เวลาเราคลิกอะไรนะคะมันจะมี pop up pop up pop up โผล่ขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะบางทีก็จะงงเหมือนกันว่ามันเป็น pop up สำหรับใช้ทำอะไรนะคะอ่ะโอเคทีนี้ pop up อันนี้เอาไว้เพื่ออะไรบอกว่าเอาไว้ create link นะคะอาจารย์คลิก browse repository มันจะมาเจอหน้าจอ file picker นะคะ หน้าจอที่เราใช้อัปโหลดเมื่อกี้ลองพาแล้ว file picker ก็คือหน้าจอที่เราจะใช้สำหรับในการแนบไฟล์นะคะ หน้าจอที่จะใช้สำหรับแนบไฟล์โอเค อันนี้ไม่ว่าไฟล์อะไรก็ แนบได้นะคะอีกทีนึงนะคะไฮไลท์ที่ข้อความนะคะไฮไลท์ที่ข้อความนะคะไฮไลท์ที่ข้อความจากนั้นถ้าเราอยากให้ ข้อความนี้เนี่ยลิงก์ไปที่ไฟล์ไหนให้คลิกที่รูปลูกโซ่ นะคะคลิกที่รูปโซ่ตรงนี้เสร็จแล้วคลิก browse repository เลือกไฟล์นะคะเลือกไฟล์ นะคะ เสร็จแล้วมันจะกลับมาที่หน้าจอ create link ก็คลิกที่ create link นะคะ create link โอเค เสร็จแล้วก็คลิกบันทึกและกลับไปยังรายวิชากลับไปดูหน้าจอรายวิชาเราค่ะว่ามันจะแสดงยังไง เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลักษณะการแนบไฟล์นะคะเป็นลักษณะของการแนบไฟล์แบบที่เป็น label ทำให้เป็นแบบ label นะคะ